สถานการณ์หมอกควันและฝุ่นพิษ PM 2.5 ในประเทศไทยระยะนี้ ถือว่าหนักหน่วงและส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนทั้งประเทศ อย่างเมื่อวันที่ 24 มกราคม กลายเป็นวันหนึ่งที่มีมลค่าพิษสูงมาก และเป็นสีม่วงหลายพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นสมุทรสาคร มีฝุ่นระดับ 247 ลำลูกกาปทุมธานี มีฝุ่นระดับ 239 พระนครศรีอยุธยา มีฝุ่นระดับ 233 คลองหลวงปทุมธานี มีฝุ่นระดับ 230 ปทุมธานี มีฝุ่นระดับ 223 นครชัยศรีนครปฐมมีฝุ่นระดับ 220 ปากเกร็ดนนทบุรี มีฝุ่นระดับ 218 บางเสาธงสมุทรปราการ มีฝุ่นระดับ 217 คลอง 1 ปทุมธานี มีฝุ่นระดับ 217 คันนายาวกรุงเทพ มีฝุ่นระดับ 214 จากตัวเลขที่ปรากฏออกมาทำให้ฝ่ายรัฐบาลไม่อาจอยู่เฉยๆ และพูดปลอบใจผ่านสื่อมวลชนไปวันๆได้อีกแล้ว ถึงขณะที่แพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี ซึ่งอยู่ระหว่างการเข้าร่วมประชุม World Economic Forum ประจำปี 2568 ที่สวิตเซอร์แลนด์ ต้องประชุมทางไกลมอบหมายงานให้รัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องดำเนินการอย่างเต็มที่ ทั้งนี้ต้องยอมรับว่าสถานการณ์แบบนี้พรรคการเมืองใดขึ้นมาเป็นรัฐบาล ย่อมต้องเจอเสียงวิพากษ์วิจารณ์ถึงการแก้ไขปัญหาไม่ต่างกัน แต่เสียงวิจารณ์ที่กระหน่ำหนักมาที่รัฐบาลพรรคเพื่อไทย เป็นเพราะไม่ปรากฏรูปธรรมในการทำงาน ในสถานการณ์ที่นายกแพทองธารมีแต้มตามหลังคู่แข่งทางการเมืองทั้งภายในและภายนอกรัฐบาล โดยเฉพาะกับเอกนัฏพร้อมพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม เลขาธิการพรรครวมไทยสร้างชาติ ที่เข้มงวดกับโรงงานน้ำตาลที่รับซื้ออ้อยเผา เกินกว่าที่ภาครัฐกำหนด แม้การสั่งปิดโรงงานบางแห่ง อาจไม่ได้มาจากเหตุผลเรื่องการรับซื้ออ้อยเผา แต่อย่างน้อยก็เป็นการแสดงให้เห็นว่ากระทรวงอุตสาหกรรมพร้อมบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มข้น หรือแม้แต่ณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร หัวหน้าพรรคประชาชนที่สามารถนำเสนอตัวเลข และชี้ให้เห็นถึงความบกพร่องในการดำเนินนโยบายของรัฐบาลหลายจุด ทั้งที่พรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลเกือบ 2 ปีแล้ว แต่ไม่มีความเด็ดขาด เรียกได้ว่ายามนี้พรรคเพื่อไทยกำลังเมาหมัดอย่างหนัก ในภาวะวิกฤตทางมลพิษเช่นนี้กำลังเปลือยตัวตนของแพทองธารและแกนนำรัฐบาลที่แสดงให้เห็นว่าเป็นรัฐบาลได้ แต่บริหารงานให้มีประสิทธิภาพไม่ได้ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะบรรดาคนเพื่อไทยขาดความกล้าในการถอนรากถอนโคนต้นตอปัญหาให้เด็ดขาด โดยเฉพาะการไม่กล้าประกาศเขตมลพิษ เพื่อให้เจ้าหน้าที่มีอำนาจในการดำเนินการอย่างเต็มที่ เนื่องจากไม่อยากให้กระทบต่อการท่องเที่ยว หรือแม้แต่การใช้มาตรการที่เข้มงวดกับการทำกิจกรรมทางเกษตรพรรคเพื่อไทยเองก็ทำแบบชักเข้าชักออก เพราะการไปเข้มงวดมากเท่าไหร่ อาจกระทบต่อฐานคะแนนของพรรคและกลุ่มทุนใหญ่ที่เกี่ยวข้อง ในทางกลับกัน ยิ่งสถานการณ์มลพิษทางอากาศเลวร้ายมากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งส่งผลเสียต่อเศรษฐกิจของประเทศไทยโดยรวมมากขึ้นเท่านั้น โดยงานวิจัยของรองศาสตราจารย์ดร.วิษณุ อัฏฐวณิชรองศาสตราจารย์ประจำคณะเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ระบุว่าในกรุงเทพมหานคร มูลค่าต้นทุนความเสียหายทางเศรษฐศาสตร์จากฝุ่น PM10 PM2.5 CO NOx NO2 ของกรุงเทพจะมีมูลค่าสูงถึง 146,023 ล้านบาทต่อปี และแม้ว่าปัจจุบันยังไม่มีงานศึกษาที่ครอบคลุมทั่วประเทศเกี่ยวกับการประเมินต้นทุนความเสียหายทางเศรษฐศาสตร์จากฝุ่น PM 2.5 แต่ข้อมูลจากรายงานของ World Bank และ Institute for Health Metrics and Evaluation 2016 ชี้ให้เห็นว่ามลพิษทางอากาศในประเทศไทยส่งผลกระทบรุนแรงต่อสุขภาพและเศรษฐกิจที่ผ่านมารัฐบาลพรรคเพื่อไทยประกาศมาตลอดว่ามีความเชี่ยวชาญในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจครั้งนี้จะเป็นครั้งพิสูจน์สำคัญว่าจะทำได้อย่างที่พูดหรือจะมีดีแค่คำพูดอย่างเดียวซึ่งอาจมีเดิมพันและราคาที่ต้องจ่ายมากกว่าที่พรรคเพื่อไทยคิดเอาไว้ก็ได้